คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป ที่พูดถึงนะครับตัวอย่างที่ 1.1 นะครับสำหรับนักเรียนที่ได้รับเอกสารประกอบการเรียนแล้วนะครับขอให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่3นะครับก็จะมีนะครับเขียนว่าตัวอย่างที่ 1.1 นะครับในวันนี้เราจะมาพูดถึง นะครับการเขียนลำดับนะครับเมื่อกำหนดพจน์ทั่วไปมาให้นะครับอย่างที่ทราบกันดีว่าถ้าโจทย์นะครับกำหนด an นะครับหรือพจน์ทั่วไปมาให้นะครับถ้าเราจะหาพจน์ที่เท่าไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นเพียงแค่การแทนค่า n ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูข้อที่1เลยนะครับข้อที่1บอกว่าหา4พจน์แรกครับคำว่าหา4พจน์แรกก็หมายความว่ามีพจน์ที่1นะครับพจน์ที่2พจน์ที่3แล้วก็พจน์ที่4นะครับผมขอขยายนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจาก an เท่ากับนะครับ 3n บวก2เพราะฉะนั้น a1 ก็จะหมายถึงนะครับ3คูณ1บวก2นะครับ a2 ก็จะหมายถึง3คูณ2บวก2 a3 ก็3คูณ3บวก2 a4 ก็3คูณ4บวก2นะครับเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็จะคำนวณออกมานะครับว่า3คูณ1บวก2ได้5 3คูณ2นะครับบวก2นะครับก็จะได้8 3คูณ3บวก2ก็ได้11 3คูณ4บวก2ได้14นะครับอันนี้ก็ไม่ยากนะครับและเราสามารถเขียนเป็นลำดับนะครับเขียนเป็นลำดับโดยเรียงนะครับในแนวนอนได้เป็น5 8 11 14นะครับ โอเคนะครับคราวนี้ครูอยากให้นักเรียนสังเกตนิดนึงนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ใน ประโยชน์ในครั้งต่อไปนักเรียนสังเกตไหมว่า นะครับลำดับเนี่ยมันมีระยะห่างกันก็คือ3นะครับเท่ากับ3นะครับแล้วสังเกตไหมว่าตรงนี้เป็น 3n นะครับเดี๋ยวเราจะพูดในคราวต่อไปว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับต่อไปเราไปดูในข้อที่2นะครับ ข้อที่2นะครับให้หาพจน์ที่15และพจน์ที่20นะครับก็ ต่างจากเมื่อกี้นิดเดียวนะครับก็คือหาพจน์ที่15นี่ระบุไปเลยว่าคือ a 15พจน์ที่20ก็คือ a 20นะครับคงไม่ยากอะไรเนาะก็คือแค่แทนค่า n ลงไปนะครับแทนค่า n ก็จะได้3คูณ15บวก2นะครับ3คูณ20บวก2นะครับนักเรียนน่าจะพอคำนวณได้เนาะนะครับ a 15ก็จะเท่ากับ47นะครับ a 20ก็จะเท่ากับ62นะครับไม่มีความยุ่งยากอะไรนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูในข้อที่3ข้อที่3นะครับพจน์ที่เท่าใดพจน์ที่เท่าใดแสดงว่าเรายังไม่รู้ว่า n คือเท่าไหร่ ถูกไหมครับมีค่าเท่ากับ95นั่นหมายความว่าพจน์ที่เท่าไหร่เราไม่รู้ว่า a คือเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ยังใช้รูปแบบเดิมก็คือ 3n บวก2ก็คือ3คูณกับอะไร บวก2นะครับแล้วได้เท่ากับ 95 ถูกไหมครับ ก็คือให้เราหาว่าอะไรมาแทนลงไปในช่องว่างเนี่ย แล้วมีผลลัพธ์เท่ากับ 95 นะครับ หรือนักเรียนบางคนอาจจะใช้วิธีการว่า งั้นสมมุติให้คำว่าอะไรน่ะเป็น n ไปก่อน นะครับ เป็น n ไปก่อน แล้วเราก็แก้สมการหา n นะครับ ผลสรุปสุดท้ายนะครับ พอย้ายข้างออกมานะครับ n ก็จะเท่ากับ ย้าย 2 ไปก่อนนะครับ ไปลบ แล้วก็หารด้วย 3 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น n ของเราก็คือ 93 ส่วน 3 ใช่ไหมครับ 93 ส่วน 3 นะครับ คำตอบก็คือ 31 นะครับ พอคำตอบคือ 31 นะครับ ตอบนิดนึงครับ ตอบนิดนึงว่าพจน์ที่ใช่ไหมครับ พจน์ที่ 31 มีค่าเท่ากับนะครับ มีค่าเท่ากับ 95 นะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูข้อที่ 4 นะครับ ถ้าครูพูดไวไปนักเรียนสามารถ กดย้อนกลับไปดูได้นะครับ ต่อไปมาดูพจน์ นะครับ ข้อที่ 4 ครับ 300 อยู่ในลำดับนี้หรือไม่ นะครับ ก็ใช้หลักการเดิมว่า a อะไร มีค่าเท่ากับ 300 ซึ่ง a อะไรนั่นก็คือ 3 คูณอะไรแล้วบวก 2 ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ 300 มีหรือไม่ นะครับ มีหรือไม่นะครับ มีหรือไม่มีนะครับ เราก็สามารถแทนค่าลงไปได้ หรือเราอาจจะบอกว่างั้นแทนเป็น n ไปก่อน นะครับ แล้วแก้สมการหา n นะครับ แก้สมการหา n เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น n เท่ากับนะครับ298 ใช่ไหมครับ หารด้วย 3 นะครับ ปัญหาที่เกิดนะครับก็คือคำนวณออกมาแล้วมันได้ 99 กว่าๆถูกไหมครับ จุด ใช่ไหมครับ จุดเท่าไหร่น่าจะจุด2นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะเกิดปัญหาคือ n เป็นพจน์ที่ 99.2 ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าในเรื่องนี้นะครับ ถ้านักเรียนย้อนกลับไปนะครับย้อนไปในเอกสารนะครับ บอกว่า นะครับโดเมนของเรื่องนี้จะต้องเป็นจำนวนเต็ม นะครับ โดเมนจะต้องเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับจำให้เกิดได้ว่า 99.2 เนี่ยไม่ใช่จำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ว่าเราไม่สามารถหาจำนวนเต็มใดมาแทนค่าแล้วทำให้พจน์นี้เกิด 300 ดังนั้นจึงสรุปว่า นะครับ ดังนั้นนะครับ 300 นะครับ ไม่อยู่ในลำดับนี้นะครับ ไม่อยู่ในลำดับนี้ นะครับ โอเค ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับในตัวอย่างที่ 1.1 นะครับ ลองมาดูตัวอย่างที่ 1.2 นะครับนักเรียนอาจจะทดสอบความสามารถตัวเองโดยการสต็อปคลิปวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วนักเรียนก็ลองทำดูนะครับ ว่าตัวอย่างที่ 1.2 นั้นได้เท่าไหร่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปต่อได้เลยนะครับ ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็เปิดต่อได้นะครับครูก็จะเฉลยให้นะครับว่า จากโจทย์กำหนดว่า an เท่ากับลบ1ยกกำลัง n บวก 5n นะครับนักเรียนน่าจะเคยเจอมาบ่อยแล้วนะครับตรงนี้ครูขออนุญาตลบหน้าจอก่อนนะครับจะได้ไม่ลายตา นะครับก็จะได้ว่านะครับตรงนี้ที่เราเคยเจอบ่อยก็คือลบ1ยกกำลัง n นะครับมันมีกี่ค่าครับ2ค่าใช่ไหมก็คือเป็นลบ1นะครับเมื่อ n เป็นจำนวนคี่ใช่ไหมครับ ครูเขียนสั้นๆนะเมื่อ n เป็นคี่ และจะมีค่าเป็น1เมื่อ n เป็นจำนวนคู่ครูเขียนสั้นๆว่า n เป็นคู่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับพอเจออย่างนี้ปุ๊บครูก็ นะครับหา4พจน์แรกเพราะฉะนั้นครูไม่เรียงหาพจน์ที่1 2 3นะครูหาพจน์ที่1แล้วก็ไปหาพจน์ที่3เสร็จแล้วครูก็ย้อนกลับมาหาพจน์ที่2แล้วก็พจน์ที่4มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับไปดูพจน์ที่1กับพจน์ที่3ก่อนเลย พจน์ที่1 n ของเราเป็นจำนวนคี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ลบ1ใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับ 5n นะครับพจน์ที่1ก็5คูณ1พจน์ที่3ก็5คูณ3แล้วนักเรียนก็คำนวณออกมา ใช่ไหมครับพอพจน์ที่คู่พจน์ที่คู่เรารู้ว่ามันมีค่าเป็นอะไรครับ1ลบ1ยกกำลัง n มีค่าเป็น1ใช่ครับแล้วเราก็บวกด้วย5คูณ2บวกด้วย5คูณ4นะครับนักเรียนน่าจะคำนวณได้เนาะ คำตอบนะครับที่คำนวณได้ออกมาก็จะเป็น4นะครับ11 14แล้วก็21สังเกตตัวเลขเป็นยังไงครับ นะครับถ้าพจน์ที่คี่มันลงท้ายด้วย4จริงไหมลองหาพจน์ที่5ดูอีกทีนะลงท้ายด้วย4ไหม นะครับพจน์ที่คู่ลงท้ายด้วย1ใช่ไหมครับซึ่งมันจะนำไปตอบในต่อในข้อที่2ครับ ยังครับข้อที่2บอกว่าพจน์ที่40มีค่าเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับเราก็จะได้ a 40เท่ากับ n ของเราเป็นอะไรครับตอนนี้เป็นคู่เพราะนั้นก็จะได้1นะครับแล้วก็บวกกับ5คูณ40นะครับคำนวณไม่ยากเนาะได้201นะครับ201ต่อไปนะครับนี่ครับตรงนี้แหละ นะครับข้อ3ใน20พจน์แรก แสดงว่าตอนนี้เราพูดถึงทั้งหมด20พจน์นะครับมีทั้งหมด20ตัวเนี่ย นะครับของลำดับนี้มีกี่จำนวนที่เป็นจำนวนคี่ อ้าวเหมือนเราสังเกตมาเมื่อกี้ครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถให้เหตุผลก่อนได้เลยว่าอะไรครับเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากนะครับ พจน์ที่คู่ก็คือพจน์ที่2พจน์ที่4พจน์ที่6อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่20เราจะ confirm จากข้อ2เห็นไหม พจน์ที่40พจน์ที่คู่ก็ลงท้ายด้วย1เห็นไหมครับ เป็นเท่าไหร่ครับเป็นจำนวนคี่ หมายถึงว่าค่าของมันเป็นจำนวนคี่นะครับ ดังนั้นจะได้ว่าอะไรครับดังนั้นมีกี่พจน์ครับที่เป็นจำนวนคี่ก็นับได้เลย2 4 6 8จนถึง20ก็มี10พจน์ นะครับมี10พจน์ซึ่งเป็นจำนวนคี่ นะครับเป็นจำนวนคี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของลำดับตัวนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็แค่แทนค่าลงไปนะครับแทนค่า n ลงไปเราอยากได้พจน์ที่เท่าไหร่เราก็แทน n ลงไปถ้าเขามี พจน์ทั่วไปมาให้หรือพจน์ที่ n มาให้นะครับแล้วก็อาจจะมีพลิกแพลงนะครับในเรื่องของการว่าลำดับที่เท่าไหร่มีค่าเท่านี้พจน์ที่เท่าไหร่มีค่าเท่านี้นะครับลำดับนี้อยู่หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะใช้หลักการคล้ายๆเดียวกันว่าแทนค่าลงไปแต่ยังไม่รู้ว่าแทนค่าอะไร นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะเวลาพอสมควรนะครับก็จะพูดถึง2ตัวอย่างนี้ก่อนหลังจากนั้นนะครับอยากให้นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดที่ใบงานที่ 1.1 นะครับใบงานที่ 1.1 นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด8ข้อนะครับโดย2ข้อสุดท้ายจะเป็น O-NET นะครับถ้ายังไงลองไปทำดูก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครูจะมาเฉลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงพอเท่านี้นะครับ